สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาดวงชัยค่ะ วันนี้ขอพักเรื่องราวการตรวจคนไข้เอาไว้ก่อน เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสกาดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปค้นหาเคล็ดลับความสำเร็จในการดำเนินงานด้านสาธารณสุข การส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะคะ รวมถึงการทำงานด้านสาธารณสุขชุมชนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งนี้กันค่ะ ที่นี่นะคะได้รับรางวัลต่างๆ มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหม ไปตามไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับรพสตสกาดกันให้มากขึ้นสักนิดก่อนนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสกาดก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในชื่อสำนักงานผดุงครรภ์ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ยกฐานะตัวเองเป็นสถานีอนามัยตำบลสกาด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับงบประมาณจากสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ ยกฐานะเป็นศูนย์แพทย์ชุมชนตำบลสกาด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการพัฒนาระบบบริการ และได้ยกฐานะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสกาดจนถึงปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ตั้งนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอสังขะประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดสุรินทร์ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หกสิบสี่ ตารางกิโลเมตร อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับเขตตำบลทับทัน อำเภอสังขะ ทิศใต้ติดต่อกับเขตตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ ทิศตะวันออกติดต่อกับเขตตำบลบ้านชบ อำเภอสังขะ และทิศตะวันตกนะคะ ติดต่อกับเขตตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ รับผิดชอบทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง หลังคาเรือน มีประชากรทั้งหมดที่อยู่จริง เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นชาย สามพันแปดร้อยยี่สิบ คน และหญิง สามพันหกร้อยห้าสิบสาม คนค่ะ มีหน่วยงานสำคัญในพื้นที่นะคะ ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลสกาด โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สาม โรง โรงเรียนขยายโอกาส สอง โรง มีวัด สิบ แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า แห่งค่ะ ที่นี่นะคะ มีนางสมัยสุขมันเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพค่ะ มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด แปด ท่านดังนี้เลยค่ะ